นี่ครับสถานการณ์ครับผมหลังจากน้ำลดครับ พวกเราก็เร่งทำความสะอาดครับผม ตอนนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยครับนี่ฮะล้างแล้วตั้งแต่
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบห้า
ช่วยขายช่วยขายช่วยขายไป
อันนี้ใหม่
นี่ครับเมื่อวานเป็นคลองตรงนี้ครับ น้ำขึ้นเยอะมากครับ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดครับด้านในนี่ฮะ เคลียร์ใช้น้ำล้างครับ เคลียร์แล้วก็ย้ายของมารวมกันครับนี่ฮะดูความระเกะระกะความกระหน ของพวกเราครับผม เละหมดครับพี่น้อง เอ้ย เฮ้ย อันนี้ นับเอาได้นี่นับเอาได้นี่ เคลียร์ก่อนได้นี่ ตอนนี้ก็ย้ายตู้ออกครับผมย้ายตู้ออกไปอีกฝั่งหนึ่งครับเพื่อที่จะทำความสะอาดครับ วันนี้น้องๆพนักงานพวกเราก็มาพร้อมกันทุกคน เข้าตีสี่ยันหกโมงเช้าหกโมงเย็นครับผม วันนี้ต้องเก็บความความสะอาด นะ ช่วยกันครับเนาะถึงวิกฤตพวกเราก็ต้องมาช่วยกัน สถานการณ์ที่ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลยครับเพราะว่าวันนี้ว่าพายุเข้าอีกพวกเราก็จะ นี่ครับ ไอ เอ็ม เอ็ม รีบเคลียร์ตัวนั้นเข้าตัวนี้เสียบตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่าตัวนั้นไม่ได้เสียบเลยนะ เออ เอาเอาเอาอย่างนั้นเข้ามาเอาไอ้ตัวอะไรนะ ใส่มันมันเสียไหม ต้องรีบเอาเข้า เฮ้ยกล้าเสียบไหมล่ะกลัวมันช็อตให้มันแห้งก่อนอันนั้นเสียว กี่บาท นี่ครับผม พวกเราก็ย้ายของไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับเพื่อที่จะทำไล่ความสะอาดครับช่วง ก่อนนี้เราย้ายไปเราทำความสะอาดฝั่งนู้นแล้วครับแล้วก็ เอาของกลับไปคืนระวังลื่นระวังลื่นเนี่ย ฝั่งนี้มีแต่น้องผู้หญิงครับ น้องๆเร็วกว่าฝ่ายผู้ชายครับเสร็จแล้ว จบแล้วครับ เอา
อันนี้ผงกะเพราเหรอ
หาโต๊ะวางนี่กันหลังโต๊ะวางเลยไว้ไว้วางของ นี่ครับความโกลาหลกับความวุ่นวาย เพราะว่าเคลียร์ไม่เสร็จครับสกปรกมากเลยครับตอนนี้ สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นแน่นอนครับผมเพราะว่าวันนี้มีฝนเข้ามาอีกเนาะพายุเข้ามาอีก พวกเราก็ยังไม่ มั่นใจครับก็ต้องเคลียร์เคลียร์ก่อน เคลียร์ไปเรื่อยๆเนาะ ดูสถานการณ์ครับ เละหมดครับผมพี่น้อง
ก็ไม่มีอะไรบ้างไข่อย่างเดียว
ส่งแค่นี้ก็ไม่เหลือหรอก น้ำมันถึงที่ด้วยนี่ เนี่ยน้ำเข้ามาหมดครับตรงนี้เสียหายกันหมดครับเมื่อวานตรงนี้เป็นคลองเลยครับเนาะที่เราได้ทำคลิปให้ดูคลิปให้ชมกันครับ อันนี้ยาวทิ้งนะนี่ไม้เนี่ยไว้กันนะนี่ต่อไปแล้วนี่ มีมีกี่อันนี่ มีกี่อันพี่ต้มดูด้วย พี่ต้องเอามาเสียบเสียบไป เสียบตรงนั้นได้อยู่เลยป้องกันได้เยอะอยู่ ป้องกันน้ำสาดไปครับวันนี้ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าวัวหายล้อมคอกครับผมว่าเราก็คิดว่าเรามีกระสอบทรายแล้ว มีการป้องกันที่ดีแล้วครับ แต่ถึงจะป้องกันดีขนาดไหนผมว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางสัญจรครับ อ่าเส้นทางสัญจรเวลารถวิ่งมารถสิบล้อหกล้อวิ่งมาปิกอัพวิ่งมาแบบเขากลัวแล้วเขาดับครับเนาะอัดมาก็ทำให้เป็นคลื่นใหญ่ครับผมที่ถาโถมเข้ามาอ่า อะไรที่ตรงนี้ก็พังหมดครับผมไม่เหลือครับ เละตุ้มเป๊ะหมดครับผม อ่าเราป้องกันดีครับผมเมื่อวานแต่ว่าพูดถึงเรื่องของ อ่า คลื่นที่แรงซัด อ่า ซัดอย่างแรงครับซัดโดนอ่ากระสอบทรงกระสอบทรายพังเข้าไปหมดครับ เอาไม่ทันครับผมเนาะเพราะว่ามาเร็วมากๆครับน้ำมาเร็ว พวกเราไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้ทันครับเนาะ เนี่ย แล้วก็วันนี้ตลาดเงียบไปเลยครับผมพี่น้องเนาะบรรยากาศเงียบเลยครับ ความโกลาหลเกิดขึ้นครับตั้งแต่เมื่อคืน ช่วงฝนตกน้ำท่วมนี่
โทรศัพท์แม่
ลำบากมากๆครับพวกเรา ดูสิครับผมพี่น้อง ความระเกะระกะ เละหมดเลยเจ้เอาเอาอะไรครับ ข้าวเหนียว ไข่เบอร์สามด้วย ช่วยขายก่อนน้ำช่วยขายก่อน ครับ
โอ้ยลำตามโนร้านนี่
ของลำตำเละตุ้มเป๊ะ
ไม่เป็นไรของมันอยู่ในตู้มันไม่เข้าน้ำเข้าตู้ที่ไหน
โอ้ยเฮีย เคยเหลือบ่กระจกพังสองบานเนี่ย
เฮ้ย
เอาเฮียนี่กระจกผมพังไงเนี่ย
ไม่ใช่เขามาทุบเอาของบอของหายไหม
ผมผมเลยเป็นคนอยู่
อ๋อ
ตอนน้ำท่วมอ่ะพังหมดเลยพังตอน
แรงขนาดนั้นเลยบอก
เอาเฮียนี่ขนาดนี้
ไม่เขาบอกว่าประตูพังเลย
ประตูพังกระจกพังเลยครับ
ใช่เลยว่าน้ำมันแรง รถแปลว่ารถวิ่งเร็วมาก
รถมาครับนี่ขึ้นขนาดนี้ครับ โอ้ประมาณเลยปล่อยเลยครับพังก็พังไปเนาะ
เกือบจะหาซื้อเรือแล้ว
<laughs> จะซื้อเรือครับเพื่อที่จะพายไปขายของ อะไรพี่ตุ้ม เป็นอีกแล้ววะอ๋อ เนี่ยตรงนี้ที่เป็นดินปลูกของเราครับเละหมดเลยครับเสียหายหมดเลยครับตรงนี้ทิ้งเลยครับนี่ฮะ คือเสียหายเยอะครับผมเนาะ แล้วก็ทิ้งเยอะมากครับนี่ฮะ บรรยากาศครับผมให้ดูบรรยากาศก่อนครับ ให้ดูสถานการณ์ของวันนี้ กับร้านพวกเราครับ ดูครับดูครับ เละตุ้มเปะกันหมดครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากครับเอาบรรยากาศมาให้ดูครับ ความโกลาหลและความ เนาะมันดูไม่สวยครับผมตอนนี้ เนาะป้า
ฮะ
ช่วยกันขายก่อนช่วยกันขายก่อน ฮะ
ทางช่องใช่ไหม
ที่บ้านเขามี
สวัสดี
ฟาร์มไอ้ที่ขายโกดังขายขาย
อืม
พี่พี่ไม่ต้องนั้นหรอกเดี๋ยวหนูถือเอาอย่างนี้มาเดี๋ยวพี่ค่อยส่งขึ้นให้หนูขึ้นทอนทอนมา
มาทอดเท่าไหร่ครับ
ทอน อันนี้ เท่าไหร่
ทอนสิบบาทครับ
เดี๋ยวหนูไปรอบนมอไซค์เลยพี่
ครับผมขอบคุณครับเอาอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย นี่ฮะ ถึงว่าจะฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมแดดออก
เคยขนาดนี้หรอกเนาะ
ลูกค้าเราก็มาครับผมเนาะก็ยังมาอุดหนุนเรื่อยๆ เดี๋ยวครับเอาเฮียใจร้อนเกินไปแล้วครับ อ่า อ่าครับเละเลยครับไม่เคยขนาดนี้แล้วครับ ต้องระมัดระวังเต็มที่ครับผม เนาะ อันตรายอย่างยิ่งครับ ระวังลื่นนะป้าเด้อระวังลื่น ช่วยกันเคลียร์ช่วยกันทำความสะอาดครับจะได้จบครับผมเนาะ ช่วยกันครับช่วยกัน อ่ะ เราก็ถ่ายให้ดูก่อนครับทำคลิปให้ดูก่อนให้ดูบรรยากาศไปก่อน อ่ะว่าเป็นยังไง เล่าสถานการณ์ณปัจจุบัน อะไร อ่ะสถานการณ์ณปัจจุบันครับ น้องๆก็มาสู้ด้วยกันตั้งแต่ตีสี่ตีสามตีสี่นอนไม่หลับครับ อ่า ผมนอนไม่หลับครับผม ลุยลุยลุยหนูเอาเอาอะไรมาเช็ดไปมีผ้าไหมเนี่ย เอ็มเอ็มเอาเดี๋ยวไปแล้วเอาผ้ามาเช็ดตรงนี้ ไปอย่าให้มันชื้นไป เออเออ โอ้โหครับผม นี่ครับอัปเดตสถานการณ์วันนี้ครับผมวันเช้าหลังจากที่น้ำท่วมลดแล้วเนาะ ความโชคดีของเทศบาลเมืองสุรินทร์คือน้ำลดเร็วหน่อยครับผมเนาะไม่มีน้ำขังครับถ้าขังสองสามวันเหมือนเขานี่อยู่ยากเลยครับพี่น้องอันนี้คือ ไม่เกินหนึ่งคืนครับก็น้ำก็ลดลงเลยครับผมเนาะเป็นปกติเลยครับผมเนาะแต่ก็ทิ้งรอยทิ้งร่องรอยความเสียหายให้ไว้กับพวกเราครับผมเนาะเนี่ย ตอนนี้ก็ช่วยกันทุกๆคน มาช่วยกันครับพนักงานเราแปดท่านครับอยู่ที่นี่ ช่วงเช้าก็มาช่วยกันก่อนอ่าทางร้านหมูร้านไก่ อ่าประจำสาขานี้แปดท่านครับนะฮะ มีแต่คน รุ่นแบบ รุ่นเด็กครับไม่มีเด็กน้อยครับร้านเราอ่า เมียสองเมียสามกันทุกคนแล้ว โอ้โหอ่าเริ่มสะอาดแล้วครับเนี่ยพวกเราทำความสะอาด เจ๊กจีนก็ทำความสะอาดวันตรุษจีนพวกเราทำความสะอาดวันโดนตาครับวันศาสตร์ นะเคลียร์พื้นที่เคลียร์ความสะอาดครับ ล้างครับผมเนาะ สถานการณ์วันนี้ก็ยังอึมครึมยังมี ความน่ากลัวเช่นเคยครับถ้าวันนี้ฝนตกหนักเหมือนเมื่อวานก็ท่วมเช่นเดิมครับเนาะแต่เราตอนนี้จะหาสิ่งหาอุปกรณ์มาป้องกันเพิ่มเติมครับ จะไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำรอยหลายๆครั้งบ่อยเกินไปไม่ไหวครับพี่น้องเนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจครับวันนี้ดูสภาพแล้วไม่น่าชวนมองครับแต่ก็อยากให้เห็นครับบรรยากาศที่พวกเราโดนอยู่ตอนนี้ครับผมเนาะ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราครับเนาะ ให้เป็นกำลังใจในการสู้กันต่อไปครับ เบอร์สามก็ได้นะเบอร์สาม เอาเบอร์สามไหมล่ะ ใช้ได้ไหม คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ